สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา ดี ไอ วาย ล้อรถเก่าให้สามารถนำมาใช้ปลูกต้นไม้ ดอกไม้ ทำสวนหย่อมกันนะครับ
ตอนนี้ก็ เรามาถึง สวนแล้วนะคะ เราก็จะเอา ล้อรถยนต์เนาะนี่คือล้อรถยนต์นะคะ อันนี้ก็เราก็มัด
ตัดเสร็จ
มัด
จะใช้ได้
นี่ เรามัดด้วยเชือกเส้นเดียวแบบนี้มา แต่ว่าเอาไปพันพันพันข้างในเนาะพ่อเนาะ
นี่ซื้อล้อเก่า ซื้อมาเส้นละยี่สิบบาท
โอ้เส้นละยี่สิบบาทเองเหรอ
ล้อเก่า เพราะว่าเขาไม่ใช้
เขาจะเอาไป
ถ้าไม่ ใช้ประโยชน์แบบนี้ก็ เป็นขยะอย่างเดียว
อืม เขาจะเอาไปทิ้งที่บ่อขยะเลยใช่ไหม
วันนี้ต่างล้อมา กันแปลง ทำสวนดอกไม้ ทำสวนหย่อม
กี่เส้นพ่อวันนี้
วันนี้ ลำนี้ได้ทั้งหมดยี่สิบห้าเส้น
โอ้ นี่ยี่สิบห้าเส้นเลยเหรอ ดูเหมือนนิดเดียวนะโอ้ยระวัง ระวังโดนรถ
เต็ม
อุ้ยมันเกี่ยวโดนรถอ่ะ
เต็มกระบะได้แค่ยี่สิบห้าเส้น
ทิ้งไกลๆหน่อย อือหือ ฝุ่นคลุ้งเลย
ซื้อมาเส้นละยี่สิบบาท ถือว่าถูก ล้อเก่านี่นี่ ถ้าไม่ออกไป ไม่เอาไปหล่อ ทำใหม่ก็ ทิ้งขยะอย่างเดียว
พ่อทิ้งออกมาไกลหน่อยเดี๋ยวมันโดนใส่รถเป็นรอย
อันนี้เราก็ถือ ซื้อมา ปลูก ต้นไม้ดอกไม้มันใช้ประโยชน์ดีกว่า การที่จะใช้ ล้อยาง ถ้าไม่ใช้ล้อยางก็ใช้ ก้อนหิน มากันดิน การแปลง ถ้าไม่ใช้ล้อยางก็ ต้องไปซื้อก้อนหินก้อนใหญ่ๆแต่ก้อนหินก้อนใหญ่ยกไม่ไหว
แพงเนาะ
มัน
ราคาสูงด้วย
มันลำบากกันขนย้าย ก็พอดี ใกล้ๆบ้านมี อู่ อู่ซ่อมรถ ล้อเก่ามีเยอะ ก็เลยซื้อล้อเก่ามาใช้ ครับจะให้มาดู การตัดหน้ายาง
อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
นี่ นี่
คัตเตอร์
ใช้คัต เตอร์อันนี้เลย ง่ายๆคือคัตเตอร์นี่ก็ตัดได้ แต่ล้อยาง การที่ไม่ตัดเลยมันมันก็ได้แต่ แต่ถ้าไม่ตัดมันมีช่องไอ้ตรงด้านในเนี่ย ดินมัน ไม่เข้า แล้วเวลาลดน้ำมัน ส่วนที่ดินเข้าข้างในมันลดน้ำ ได้ ไม่ทั่วถึง ต้องเอาส่วนหน้ายาง ฝั่งด้านบนออก แต่ตำแหน่ง ตำแหน่งจะเอา ประมาณ แนวนี้ แต่ถ้า ชิด ชิดของนอกเกินมัน มันมีเส้นลวดอยู่ ขอบขอบ ด้านชิดขอบตรงนี้เนาะ แต่ทางมาประมาณแนวนี้ แนวนี้จะไม่มีเส้นลวดอยู่ด้านใน ถ้าทางมาข้างในก็ จะมีเส้นลวดอีก มันจะตัดไม่ไม่เข้าเนาะ เดี๋ยวจะดูให้ดูวิธี ใช้คัตเตอร์ กรีดง่ายๆอันนี้ถือว่ายางยางเส้นนี้ ถือว่าไม่หนา จะกรีดง่ายหน่อย กรีดประมาณสักสองสามรอบก็ขาดละ อืม
ถ้ามีเคียวเนาะ
อืม
พอดีเคียวของเรามันคมมันหาย
อืม
ถ้าใช้เคียวนี่
อันนี้ ถ้าคัตเตอร์คมนี่
แป๊บเดียวเสร็จ
สักสาม กรีดสามครั้งได้ละ
คัตเตอร์ต้องคมๆเนาะ ยี่สิบห้าล้อนี่ จะจะนานเท่าไหร่กรีดเสร็จพอ
ล้อหนึ่งก็ประมาณ ประมาณสัก หนึ่งนาทีสองนาที
หนึ่งนาทีสองนาทีนี่ได้หนึ่งวงแล้วเนาะ
แต่มัน บางทีมัน ปวดมือ ก็เลยต้อง ค่อยๆทำไป
อืม ตอนนี้พี่ซังก็กรีดได้หนึ่งวงแล้วนะคะ กำลังกรีดวงที่สอง เดี๋ยวมุมนี้จะเห็น ชัดกว่าหน่อยเนาะ เอามุมนี้
กรีดง่ายๆอย่างนี้เลย ประมาณ สองนาทีสามนาที เสร็จ
ตอนนี้พี่ช้างก็ ตัดมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะไหนดูซิว่าได้กองนี้มีกี่ ล้อหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ประมาณสิบห้าวง
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่นี่กำลังจะตัดวงที่สิบห้า ใช้กี่วง ตอนนี้
ยอมยอมหนึ่งนี่ประมาณสิบห้าวง
น้อยยอมหนึ่งเหรอ
อือฮึ
อันนี้ทำไปแล้วสองหย่อมเนาะ เหลืออีกสองสองหย่อม
อือฮึ
ตอนนี้ก็สักประมาณ หกโมงเนาะ หกโมงเย็นนะ
อืม
นี่พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินอยู่
อือฮึ
หลังพี่ช้างตรงนี้นะคะ
ครับ ตัดหน้ายางเสร็จแล้ว ผมก็จะเอาไป ทำเป็นสวนหย่อม ทำได้สองหย่อมทางนู้นหรืออีกสองหย่อมสุดท้าย วันนี้จะพามา ทำสวนหย่อม กัน ดิน ทำสวนหย่อม เดี๋ยวต้องปรับในตำแหน่งที่จะวางไอ้ล้อยางเนาะ เดี๋ยวปรับเสร็จแล้วก็จะวาง แล้วก็จะ ถมดิน
ทำไมต้องขุดเป็นร่องร่อง
ต้องวางตำแหน่ง ต้อง ต้องขุดร่องตำแหน่งที่จะ วางไอ้ล้อ เพราะว่าดินมัน ถม ทับถมอยู่ด้านบน ต้องขุดขุดเป็นวงกลมให้มัน ได้รูปทรงที่ต้องการ ต้องขุดเป็นร่องวงกลม เดี๋ยวจะเอาล้อยางที่ ตัดมาวาง ตอนนี้ก็ปรับ ไอ้ ร่องที่จะวาง ไอ้วงล้อแล้วเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเอาวงล้อ มาวางให้ เป็นวงกลมตรง ที่จะทำสวนหย่อมตรงนี้เนาะ จะเอา ล้อยางที่ ตัดเสร็จ วางไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยถมดิน ดูสิว่า วางต้องใช้ ล้อกี่วง พอดีล้อยางมี วงใหญ่วงเล็กเนาะ เดี๋ยวจะเลือกวงที่มัน ขนาดเท่าๆกัน มันจะได้ จะได้สมดุลกัน โอ้ พอดี มันจะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดวง มันจะพอดี สิบเอ็ดวงตรงนี้ จัดให้ได้รูปทรง เดี๋ยวก็จะถมดินเลย น่าจะเป็นวงกลมดีแล้วเนาะ อันนี้ ครับ ต้องใช้พลั่ว เพราะว่าต้องตัดดิน ใส่ด้านในวงล้อ จอนี่มัน มันจะ เหมาะในการขุด แต่เอ ตัดดินเข้าใน ข้างในนี่มันต้อง ใช้พลั่วมันถึงจะ ทำงานได้สะดวกเนาะ ใส่ดินให้ ปรับดินให้มัน เข้าที่ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย เอาปุ๋ยคอก เท
ผสม
แล้วก็คลุกเคล้าบนนี้เลย
อ๋อ
อันนี้ ต้องตักไปเรื่อยๆให้มัน
โอ้ฝุ่นฟุ้งกระจายเลย
ตักให้มันเต็มทุกวง อันนี้ อันนี้ก็จะ ที่ใช้วงล้อก็ มันจะกันดินเนาะ ให้ดิน เพื่อไม่ให้ดินกระจัดกระจายข้างนอก จะอยู่บริเวณ ในล้อ กับไอ้ตรงกลาง ไอ้ สปริงเกอร์ ถมไปเรื่อยๆ ที่ผมใช้ล้อยาง ล้อยางก็จะดี ตรงนี้ จะคอย กั้นดิน ไม่ให้ดิน กระจัดกระจาย ไปบริเวณ รอบนอกเนาะ จะ อยู่บริเวณด้านในล้อยาง จะได้ดู เรียบร้อยสวยงาม เป็น ขอบ โค้งโค้ง ตามทรงล้อยาง ก็จะเห็น มีมิติ สวยงาม โอเค อันนี้ก็ปรับเสร็จ ก็จะ รูปทรงก็จะประมาณนี้ หาปุ๋ยคอกมาผสมดิน รอปลูก ครับ การปรับตำแหน่งทำสวนหย่อม ผมได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีทั้งหมด สี่ จุด ก็คลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ